ขอแชร์ประสบการณ์ในเรื่องของ เอ่อสินค้าโตมี่รู้จักครั้งแรกก็คือวันนั้นได้ได้ไปนอนกับเอ่อฤดีคุณแจ๋วอะค่ะ ไปแล้วก็เห็นเห็นเขาวางกล่องเฮโมฮิมอยู่ที่อยู่ที่ตรงตรงโต๊ะอะก็เลยถามเขาว่าเอ๊ะอันนี้คือสินค้าอะไรโอ้ดูดูมันดูดีมากเลยดูแพงมากเลยเขาก็เลยบอกว่าให้พี่บอมลองฉีกทานเลยว่าเป็นอะไร เออเขาบอกว่ามันเป็นอาหารเสริมอะแต่ทีนี้ ในในเรื่องของคุณสมบัติอะไรพวกเนี้ยเราก็ยังไม่ทราบเท่าไหร่เขาก็แค่บอกว่ามันเป็นการเพิ่มออกซิเจนในเลือด ก็เลยก็เลยทานไปวันนั้นแล้วก็ก่อนนอนก็บอกพี่ป้อมฉีกทานอีกซองนึง อ่ะก็เลยฉีกทานอีกซองนึง แล้วพอเช้ามาคือตื่นมาเราเรารู้สึกเลยอะค่ะว่ามันแบบ มันสดชื่นอะมันมันกระปรี้กระเปร่ามันมี energy อย่างเงี้ย ก็เลยถามว่าอุ้ยฤดี มันมันจะขนาดนี้เลยเหรอโอ้ ไม่อยากไม่อยากจะเชื่อ แต่คืนนั้นก็นอนนอนอยู่บ้านฤดีสองคืนก็เลยโดนโดนทั้งสองคืนเลยกินกินเฮโมฮิมค่ะ แล้วก็ก็ได้ได้คุยกันว่าเออตัวนี้มันเป็น ผลิตภัณฑ์สินค้าที่ว่ามาจากไหนอะไรยังไง เดี๋ยวว่าก็เลยมามาเอามาจากเกาหลี ก็เลยได้นั่งคุยกันอะไรกัน เอ่อพอพอเราได้ข้อมูลได้อะไรมาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ ก็เอาไปแนะนำให้พี่คนหนึ่งทาน พี่ที่ที่เต้นอยู่ด้วยกันเนี่ยค่ะ ตอนแรกเขาก็กินกินดีอยู่วันสองวันนะพอพอวันที่สามวันที่สี่เขาก็งองแงเขาบอกว่าเฮโมฮิมมันมันเหมาะยังไงกับเขาอะทำไมเขากินแล้วเขาฝันร้าย เราก็ไม่พูดอะไรทั้งนั้นก็เลยบอกว่าอ่ะถ้าพี่กินแล้วฝันร้ายพี่ไม่ต้องกินตอนคืนเดี๋ยวพี่กินตอนกลางวันแทน เวลาที่พี่แบบไม่ไม่ยังไม่ได้นอนอ่ะ เขาก็เลยเปลี่ยนมากินกลางวัน แล้วก็ไปไปมาเขาก็เปลี่ยนไปกินกลางคืนอีก ทีนี้พอพอเขาเขากินไปได้สักสักพักหนึ่งเขาก็มีความรู้สึกว่าเออเฮ้ยมันมันดีนะพี่ปรับตัวได้แล้วพี่กินแล้วพี่แบบหลับสบายมาก ทุกวันนี้ก็เลยก็เลยแบบเออซื้อซื้อซื้อสินค้าจากเรา แล้วก็ มีมีอีกอีกเคสหนึ่งที่ว่าเอาไปให้เขาลองเป็นเป็นช่างตัดผม เขาก็บอกว่าเขาไม่อยากเชื่อเลยอะอาหารเสริมพวกนี้เพราะว่าเขากินมานักต่อนักแล้วก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรอ่ะเดี๋ยวเอาไว้กินละกันแล้วก็ยังไงส่งข่าวด้วยนะว่ากินแล้วเป็นยังไง ทีนี้เขาก็เงียบไปอ่ะจนเราแบบเออมันกินหรือมันไม่กินหรือมันกินแล้วมันไม่ดีไม่เห็นเขาพูดอะไรเลยก็เลยถามเขาว่าพี่จู ไอ้ที่ให้ไปกินน่ะ ได้กินหรือยังเขาบอกว่าโอ้ทำไมมันดีขนาดเนี้ย เราบอกว่าดียังไงคำว่าดีอ่ะ กดตื่นเช้ามาแล้วมันแบบมันไม่ไม่ไม่เปรี้ยไม่เพลียเลยอ่ะ ก็เลยบอกว่าอ่าเนี่ยแหละมันไปเพิ่มออกซิเจนในเลือด ซึ่งเราก็ไม่คิดว่าการเพิ่มออกซิเจนในเลือดอ่ะมันจะมีมีผลอะไรที่แบบว่าดีมากมายขนาดนั้น แล้วก็เมื่อเร็วๆเนี้ยค่ะมีมีทางโรงพยาบาลเนี่ยเขามาเจาะเลือดเอ่อที่นิ้วแล้วก็วัดนิ้วอะไรเกี่ยวกับพวกพวกน้ำตาลพวกความดันพวกเอ่อออกซิเจนในเลือดอะค่ะ ก็เลยวัดวัดของตัวเอง ปรากฏว่า เอ่อออกซิเจนในเลือดของเราเนี่ยค่ามันออกมาเป็นร้อย ซึ่งซึ่งมันไม่เคยอ่ะ คือโดยทั่วไปเนี่ยเก้าสิบหกถึงเก้าสิบแปดก็ถือว่าสุดแล้ว แต่ทีนี้พอค่าออกซิเจนของเรามันออกมาเป็นร้อยก็เลยไปบอกให้พี่ที่ที่เต้นด้วยกันอ่ะให้ให้เขาฟังว่าโอ้พี่เนี่ย ผมว่าไปวัดนิ้วค่าออกซิเจนมาเนี่ย กินเฮโมฮิมค่ามันออกมาเป็นร้อยร้อยเต็มเลยนะซึ่งซึ่งมันยากมาก แล้วเราก็ไปเต้นด้วยกันที่ที่มาเลเซีย ซึ่งเราตื่นเช้าตั้งแต่ตั้งแต่วันที่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสามวันคือคือเราก็เพลียมากอะค่ะ แล้วก็ ในส่วนตัวก็ติดเฮโมฮิมไปสามซองเพราะว่าจะต้องนั่งนั่งเอ่อกินสามคืน แต่ทีนี้พี่ที่เต้นด้วยกันเนี่ยที่เขาบอกว่าเขากินแล้วเขาฝันร้ายเนี่ย เขาก็ไม่ได้ติดไป แล้วก็เราก็เลยบอกว่าอ่ะถ้าพี่เพลียเหรอพี่พี่กินเฮโมฮิมสิเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้ติดมา อ่ะถ้างั้นพี่เอาของป้อมไปซองหนึ่งพี่กินไปเลยตอนเนี้ย เอ่อในขณะที่เขาบ่นว่าเขาเขาเพลียเขาวัดค่าออกซิเจนได้เก้าสิบห้า แต่พอกินไปสักสักพักหนึ่งเขาก็มาวัดค่าออกซิเจนเขามันได้ถึงเก้าสิบเจ็ด
อืม
ก็เลยตอนนี้ก็คือไม่มีไม่มีข้อแม้อะไรแล้วที่เขาจะไม่ทาน อันนี้อันนี้คือประสบการณ์เฮโมฮิม ค่ะ เนี่ยค่ะตอนตอนนี้ก็เลยแบบอ่าก็ไม่ต้องไปแก้ฝันลงฝันร้ายอะไรของเขาทั้งสิ้น
อ๋อ
<laughs> ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณชุติการนะคะสร้อยธนสิริกุลจากศูนย์บางนาสุโก้ยเซ็นเตอร์นะคะกับการแบ่งปันประสบการณ์ในวันนี้นะคะ
ได้ค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าท่านก็เกิดจากการประทับใจนะคะ ตัวพระเอกของไอเฮโมฮิมเอยตัวพระเอกของอะโทมี่เลยนั่นก็คือเฮโมฮิมนะคะ ก็สุดยอดมากๆเป็นตัวเปิดใจนะคะ หลายๆท่านในวันนี้เลยนะคะ